Lunch วันนี้นะคะพัชจะพามาทานเบอร์เกอร์แบบ glam glam บนโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คใจกลางสุขุมวิทติด
บ
BTS นานา ใครขับรถมาก็มีที่จอดเดอะแลนด์มาร์คมีอาหารหลายสัญชาติ น่ากินทุกอย่างพัชกำลังไล่เก็บอยู่ค่ะ Meathead เป็นเบอร์เกอร์
ทาง ค่ะ เป็น
restaurant นะคะบรรยากาศภายในร้านก็จะมีความ
คะ
private และเป็นกันเองมีพนักงานพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
แถม
ถ้าอยากฝึกภาษาก็สามารถมาพูดกับพนักงานได้ค่ะจุดไฮไลท์ของที่นี่ก็จะเป็นเมนูโฮมเมดนะคะ
ด้วย ค่ะ
เมนูนี้สายเนื้อต้องไม่พลาด วากิว striploin สลัดพัดถูกใจที่มีนาโชเขียวกรุบกรุบน้ำหวานเขาก็ทำถึงวานิลาป๊อปคอร์นกับสตรอเบอรี่ชีสเค้กเป็นน้ำปั่นที่ละเอียดมากหอมโฮมเมดเบอร์เกอร์หั่นให้ดูสดๆเลยค่ะตรงนี้นี่ก็จะเป็นกงซิราเบอร์เกอร์ค่ะชีสฉ่ำๆแป้งบางกุ้งแน่นกับเพื่อนๆตัดแบ่งทานด้วยกันได้เลย
ให้ น้ เป็น ห อัน ค่ะ แป้ง มัน
เพราะว่าชิ้นเขาใหญ่มาก และอันนี้ชอบมากไม่เคยเห็นที่ไหนเขาแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยถามเชฟที่เป็นต่างชาติเขาบอกว่ากลัวคนไทยเลี่ยน
มาก ถาม น่ารักมาก
เบอร์เกอร์หมูก็ไม่แข็งจะลองให้ครบทุกอย่างเลยนะเอาดีสลัดไก่ทอดก็เลิศสำหรับคนไม่ทานเนื้อถึงไฮไลท์ของ
อยาก ส มา
Meathead
คือ
Free เป็นแซนด์วิชคนทานเนื้อต้องฟินแน่ๆ นอกจากอาหารจะอร่อย ในโรงแรมมีมุมถ่ายรูปเพียบ อย่าลืมแวะกันมานะคะ